Big rain now, but we go out to find mango to Kai. Lockdown, she want mango. Here, I think I found something one interesting. I
เก็บบักม่วงกับลุง ฮันอยากกินบักม่วงค่ะ
take this, and she will eat it with chili.
อันนี้ เดินเล่นแต่ว่าฝนตกค่ะฝนตกลิ้นพรำๆเนาะค่ะเนาะ
Look.
เบิ่งค่ะอู้อันนี้บ้านเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะ
Look how much big.
ป้าดออนซ่อนไอเนี่ยออนซ่อนไอ กล้วยเพื่อนเนาะค่ะเนาะ
Look, very nice. Look here, look.
ป้าด yes baby yes เบิ่งค่ะ ป้าด โอ้ยเครือบักใหญ่เลยค่ะ กล้วยหอมเนาะค่ะเนาะ ป๊าดท่านี่ I not joking จนว่าไอ้ต้นมันแบบว่าเพิ่นได้ผูกไว้เนาะจนต้นเอียงเนาะ Honey, yeah, very heavy, yes.
Very heavy, all the tree go down because of this.
อันนี้เพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะ อันนี้ มะละกอนี่ป้าไก่เคยมาเอาของเพิ่นละ <laughs> ลุงฮั่นว่ามีอีกว่าซั่นเดี๋ยวไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ Take home honey, take home. <laughs> โอเค บ้านเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะป้าดบักม่วงไอ้บักฮุงค่ะ บักฮุงบักฮุง เบิ่งค่ะ โอ้ยบักฮุงแบบนี้แบบ ป้าดบักฮุงอ่อนซ้อนนะคะเนาะอันนี้บ้านเพื่อนบ้านป้าไก่เด้อค่ะ ป้าดโถอ่อนซ้อนอ่อนซ้อน ทั้งดกทั้งแบบบักฮุงแบบนี้ตำแซ่บเลยค่ะ วันนี้เราสั่งไอศกรีมจากลูลู
Hello.
ลูลู
Please put here, I will take. Okay?
Okay.
Okay. Have a good day.
Thank you.
Thank you.
Oru 5 star rating type.
What?
5 star rating.
5 stars, 6 stars for you.
Oh, <laughs> five star.
You have nice pen, 6 stars. <laughs>
<laughs> Okay, we have ice cream today.
Thank you. No issue.
Very nice. Good one อันนี้ มาค่ะ คุณจีดน้องหน่อย คุณแจววิมลบ้านสวนรุ้งคนเมืองกาญ in ออสเตรียเนาะค่ะเนาะมากินไอศครีมด้วยกันนะคะ พี่โอ้โห this night พี่กุ้ง พี่แก้วค่ะ กินไอศครีมด้วยกันนะคะ มาค่ะกินข้าวนำกันค่ะ คุณจิต น้องหน่อยสองหน่อยโอมาน พี่กุ้งพี่แก้ว คุณแจ๋ววิมลบ้านสวน ลุงออสเตรียลุงคนเมืองกาญ in ออสเตรียเนาะค่ะเนาะมาค่ะเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ Chicken barbecue.
This is chicken wings for you.
Chicken wing, okay, and we put in here, same same, honey.
And then some chicken barbecue.
โอเค เรียบร้อยนะคะ อาหารวันนี้ สั่งมาจากโรงแรมมาริออต What chicken นะคะนี่ What they call นะ
Chicken tandoori.
Chicken tandoori.
Tandoori. That's barbecue of Indian. Tandoori is how Indian do barbecue.
อ๋อ chicken barbecue นะคะเนาะ อันนี้ก็เป็นที่เฮาเตรียมไว้ค่ะ สลัด แล้วก็อันนี้ของป้าไก่เนาะค่ะเนาะ เป็น wing เนาะค่ะเนาะ แต่อันนี้ป้ามากินรสจะออกหวานๆเนาะค่ะเนาะ มาค่ะเพื่อนๆพี่ๆที่รักทุกคนเนาะค่ะเนาะ มาค่ะกินข้าวด้วยกันนะคะป้าไก่จะบ่ถ่ายตอนกินให้เบิ่งเนาะค่ะ
This is Indian chutney. Indian chutney, they take chili.
Not one, okay.
No, bye.
What that mean? <laughs> Bye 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 bye. <laughs> Okay, like this.
Thank you.
<laughs> Thank you. โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Bye.
นางชอบทำอาหาร อ้วนไป อ้วนไป อ้วนไป
One to you,
โอเค
one to Enfield, one to Pau,
<laughs>
and one to Noi.
โอเค มาจ้า แอนฟิลอ่างเปากินกับป้า น้องหน่อยมาค่ะลุงฮันชิมดิ
Kai, like this, like this. Open your mouth.
อ่า <laughs> Not joking, very good. <laughs> นาง happy.
Okay.
อร่อยไหมอร่อยก็ต้องบอกอร่อย อร่อยค่ะ อร่อย อร่อยค่ะนี่
Enjoy.
Enjoy. มอมกูดไหม กินเสร็จก็จะทำงาน ช่วงนี้ลุงฮันทำงานส่วนมากก็ทำงานที่บ้านเนาะ work in home เนาะ <laughs> โอเค โอเค baby, bye bye.